Mazda2 Skyactiv 1.3 HiConnect คันนี้ปี 2019 ค่ะ เป็นทรงซีดานนะคะ ราคา 428,000 บาทค่ะ รับรถ 5,000 บาทนะคะ ผ่อนงวด 7,738 บาทนะคะ 84 งวดค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัว 1.3 HiConnect มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งซิ่งนะคะ รถเดิมสีเดิมนะคะ รับประกันไม่มีชน ไม่มีคว่ำไม่มีอุบัติเหตุ 100%ค่ะ ทางร้านออกบัตรรับประกันตัวรถและการันตีให้ด้วยนะคะ หากลูกค้าซื้อแล้วนะคะ ตรวจพบว่ารถที่ซื้อจากทางร้านนะคะ เคยมีรอยชนมาแม้แต่คืบเดียว ทางร้านยินดีรับคืน และแถมค่าเสียเวลาให้อีก 100,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ หลังจากรับรถไปนะคะ ทางร้านยังมีการรับประกันตัวเครื่องเกียร์ให้ 6 เดือนหรือ 20,000 กิโลด้วยนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่ารอบคันค่อนข้างสวยนะคะ ทรงสวยแต่งทรงจัดทรงมาค่อนข้างลงตัวมากนะคะ นี่ค่ะ เป็นทรงซีดานนะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ นี่ค่ะ ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กขอบ 15 นะคะ นี่ค่ะ ยางขนาด 195 นะคะ ขอบ 15 นี่ค่ะ ค่อนข้างลงตัวมากนะคะ รถไม่มีรอยขูดขีด ไม่มีรอยชนเลยนะคะ มีรอยการใช้งานนิดหน่อยเป็นรอยแมวข่วนนะคะ ตัวนี้คือสามารถขัดลบรอยได้นะคะ เป็นทรงซีดานก็คือทรง4ประตูนะคะ Mazda 2 จะมี 2 ทรงนะคะ จะมีทรง 4 ประตูและก็ทรง 5 ประตูสำหรับตัวนี้จะเรียกว่าทรงซีดานนะคะสำหรับ 5 ประตูจะเป็นทรงแฮชแบ็กค่ะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะใส่เป็นสเกิร์ตหลังให้ด้วยนะคะ เป็นสเกิร์ตตรงรุ่นให้นะคะ นี่ค่ะ รอบคันถือว่าสวยนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในนะคะ ปกติรุ่นนี้นะคะ ภายในจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ แต่ว่าสำหรับคันนี้นะคะ หุ้มเบาะหนังมาให้เรียบร้อยจากศูนย์เลยนะคะ เป็นเบาะสีดำนะคะ ด้ายแดงนะคะ ถือว่าลงตัวแล้วก็ตัดกันมาก ค่อนข้างสะอาดแล้วก็ใหม่นะคะ นี่ค่ะ จุดเด่นของ Mazda 2 เลยก็คือออปชันเขาค่อนข้างจะเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี่ค่ะ จะมีปุ่ม control อยู่ทุกจุดเลยนะคะ ซึ่งใช้งานค่อนข้างง่ายนะคะ เหมาะมือมากนะคะ มีจอทัชสกรีนให้นะคะ ขนาด 7 นิ้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ขนาด 7 นิ้วเป็นจอสัมผัสนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ตัวเรือนไมล์ค่อนข้างเด่นมากนะคะ คันนี้ไมล์ 26,944 กิโลไมล์แท้ 100% เช็คศูนย์ได้เลยนะคะเบาะหลังนะคะ เป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ คันนี้ทรงซีดานนะคะ ได้ไปถือว่าคุ้มค่ะ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ข้างในสะอาดเหมือนใหม่นะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน แล้วก็มีการตรวจเช็คระบบทุกจุดนะคะ ใช้งานได้ทุกจุดค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง 1.3 เครื่อง 1,300 ซีซีนะคะ ขนาด 93 แรงม้านะคะ โอ้ไฟหน้าค่อนข้างสวยเลยนะคะ ตัวนี้ เครื่องสวยเครื่องเดิมนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันเครื่องแห้งเดิมเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะน็อตทุกตัวนะคะ ไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยการขันเปลี่ยนอะไหล่มาเลยนะคะ รับประกันนะคะ เรายังรับประกันจากบริษัทชั้นนำของประเทศญี่ปุ่นให้ด้วยนะคะ Good Inspection นะคะ ซึ่งเขาจะออกบัตรรับประกันตัวรถให้นะคะ ตรวจด้วยระบบมาตรฐานให้ว่ารถคันนี้เคยมีอุบัติเหตุมาหรือเปล่านะคะ ถ้าสำหรับรถที่ตรวจผ่านนะคะ เขาจะออกบัตรรับประกันให้ทุกคันนะคะ ซึ่งคันนี้ก็มีบัตรรับประกันให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ รอยมาร์กนะคะ เดิมๆจากโรงงานทุกจุดเลยค่ะ ซื้อแล้วหายห่วงแน่นอนลูกค้าจะได้รถสวยรถเดิมนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ถ้าหากสนใจนะคะ สามารถติดต่อเซลล์เกตได้ที่เบอร์โทร 0858392934 นะคะ หรือแอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยค่ะ